สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนี่นะคะ มาถึงพระธาตุพนมแล้วค่ะ คนเยอะมากเลย
รอสักครู่พี่น้อง
เราไปไหว้พระธาตุขอพรกันนะคะ
กองยาวกว่าจะผ่านไปได้แต่ละด่านนี่น่าเห็นใจเขาพี่น้องนะครับเพราะว่าฝั่ง นะครับ ตรงเจดีย์หรือว่าสถูปหลวงปู่ขี้หอมตรงนั้นมันแคบ แล้วก็มันจะมีคณะบวงสรวงเยอะแยะมันเลยเกิดการจราจรติดขัดฉะนั้นยืนรอสักครู่พี่น้องเห็นใจนะครับเห็นใจ เห็นใจคณะกลองยาวด้วย นะครับถ้าจะแห่เลยมากัน
มหาตุ อัมหากัง ทีฆารตัง หิตายะ สุขายะ
ไป
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ หลาย ขอน้อมถวาย ผ้าจีวร สังฆทาน และของบริวาร ทั้งหลาย แด่พระสงฆ์ ผู้เจริญ ผู้ทรงศีล ภาวนา แด่ข้าพเจ้า และครอบครัว ตลอดชั่วกาล ขอน้อมถวาย ของผู้ทำสาธุ
คุณแม่สงบ พร้อมครอบครัว100 บาท ตอนนี้ก็มีนายวิเชียร พร้อมครอบครัว100 บาท อนุโมทนากับนางวิวัฒน์ธรรมคุณโยมวัฒนาธรรมโมพร้อมครอบครัวปทุมธานี100 บาท นายบุญแดงโสดานาม พร้อมครอบครัว ปทุมธานี100 บาทคุณพ่อสมศรี มาดวงพร้อมครอบครัว101 100 บาทนางสาวสุนันทา มาดวงพร้อมครอบครัว100 บาทนางสาวกัญญากรกิ่งเกษรพร้อมเป็น นางหวย จันทวงศรี
ขอพรกันนะคะทุกคน
มาจากสระเกศ
เราก็จะเดิน 3 รอบนะคะ
ลาวร่วมบริจาคแล้ว 100 บาท ท้าววรวัฒน์ จันทรังสี พร้อมครอบครัวสระเกศ100 บาทสาธุ ตอนนี้ก็มีคุณรองต้องมีสินจันแดง พร้อมครอบครัวเสนาหัว200 บาท ท้าวกลมติ๊ก จันทรังสี200 บาท
อภิวาทนาสี
มาจากลาว
ลิสนิจังวุ สาพโยจัสสโร ธัมมาวัฏ
ยกตอนยกตอน
จับหมอจะต้องใจยกขึ้นถือไว้เด้อ
มาเจอพี่น้องคนบุญเรานะคะนี่ มา5,000 มัน
มา
อันนี้ผ้าห่มพระธาตุนะคะ เขียนรายชื่อ
100 บาท คุณแม่ อุบล อุทราพร้อมครอบครัวขอนแก่นเสียค่าหัว100
เอ้าโหตันแล้วนี่
บาทคุณแม่จันดี สังสารีพร้อมครอบครัวมาจากสุรินทร์100 บาท คุณ สดาพรพันธ์มาจากร้อยเอ็ดเสียค่าหัว 2,000 บาทสาธุ ปู่ต้นพร้อมครอบครัวนรสา100 บาท ร้อยตำรวจตรีประสิทธิ์ จันดาพัฒน์พร้อมครอบครัวมาจากร้อยเอ็ดเสียค่าหัว100 บาท นางสาว100 บาทคุณพ่อกองศรีสุราชพร้อมครอบครัวคำตาก้า100 บาท คุณแม่พัชนี โพสม
นั่นแล้ว
ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับมาร่วมรับชมศิลปะวัฒนธรรม อาสาวัดหลวงแก้วอัมพรได้เวลา 18 นาฬิกาโดยประมาณทุกวันนะครับแม่นางรำของเราก็มีจริงๆมีหลายรุ่นนะครับหลายอายุตั้งแต่รุ่นแม่ๆรุ่นน้องๆรุ่นพี่ๆจนถึงรุ่นหลานๆนะครับทุกคนก็มีความรัก
แต่แม่ชีนะครับ ท่านที่อยากจะได้ ให้เพื่อนผูกแขนให้เบมือ มารับเอาเนี่ยนะพี่ผ้าห่มพอดีนะก่อน นะครับ เป็นผ้าห่มพระธาตุนะครับเป็นผ้า ใต้ผูกแขนนะครับมาคุณแม่มานะครับ มาได้ใส่ครับนี่ นะครับ มาได้ใส่ครับ ปลาปากบอก ปลาปากนะครับ วัดพระธาตุมหาชัยนะครับเป็นวัดของคนเกิดวันพุธนะครับ สายยานพญานาคนะครับสายยานพญานาค
เราจะลงไปแม่น้ำโขงนะคะทุกคน ไปจับมัน จับนะเพาะ มีหายเข้าป่าอยู่มันจะเจ้าของ มาป้อนเถินมาซัก เพื่อมันกินเลยน่ะนะ โอ้นำโชค นี่นะคะอันนี้ไปรับนะคะผู้โดยสารค่ะ จาก ฝั่งสปป.ลาวนะคะฝั่งเพื่อนบ้านของเรา วันนี้ก็จะไปนู่นละค่ะนี่ โอ้โหน้ำ ใครก็ยังถามว่าของปลอมหรือของแท้ของ ไปวางไว้หน้ารถ
มีคุณประโยชน์ต่อร่างกายมากมาย เราละ
จะกลับกันแล้วนะคะนี่มาครบแล้ว
แม่ถือไว้ไม่ใช่เหรอ
โอ้โหขากลับนะคะนี่โอ้โห
ขอบคุณผู้ใหญ่
ของเต็มขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ kimmy นะคะจาก USA ค่ะที่เหมารถให้มาเที่ยวทุกปี
สังเกตดูนะ ภาพยนตร์อย่ายุมันถอน
น้าตายบอกว่าขามานี่หนาว เสื้อผ้านะคะห้อยต่องแต่งเลย
ข
ากลับแน่นกว่าเดิมเนาะแม่พี่ขากลับไม่มีที่นั่งแล้วนี่
เอ็มครับ3 คนก็3 ตัว 5ก็3 ตัว โอ้ยนี่นะคะก็ต้องขอบคุณนะคุณ kimmy นะคะที่ให้พวกเราได้มาไหว้นมัสการพระธาตุพนม
ใช่
ได้มาเที่ยวกันนะคะลูกหลานมาไหว้นะคะแล้วก็เดินทางกลับกันแล้วนะเต็มคันรถเลยนะทุกคนก็ของฝากของต้อน
บีเอ็มก็ได้อะไรบ้างบีเอ็มได้อะไร
เยอะเลย
ได้หัวมันเผา
สนุกมากถ้าใครไม่มี
ค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ นี่แหละ
พี่ kimmy
พี่อะไรนะ
พี่ kimmy จาก USA
ค่ะ ปีหน้าเหมาให้พวกผมมาอีกเด้อ
โอเค เดี๋ยวพี่เพิ่งก็เหมาให้อีกปีหน้าเหมาทุกปีนะนี่
เราก็จะเดินทางกลับมาแล้ว มา
เดินทางกลับบ้านกันค่ะ
ถึงบ้านเรียบร้อย
ยิงเลยเนาะ
มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เซเลย จ้าของค่อยอยู่ทางในเลยจักเลยแน่เดียว อย่าพาวเด้อ มันเข้าไปซาวบาทเด้อ โอ้นะนี่บรรยากาศ หลังจากที่เรา ยังไม่หมดนะคะยังไม่หมดนะคะต้อง ค่อยๆนะคะ เฉลี่ยของ
ทาง
ต้องรักษาของ